พวกที่ด่าและเอ่ยชื่อเอารูปไปแขวนนั่นระวังคุกจะบอกให้ เดี๋ยวกูเกิด วิ่งเต้นแล้วกูอยากตลกขึ้นมาบ้างกูอยากสนุกอ่ะ เดี๋ยวรอกูว่างนะช่วง3 เดือนสุดท้ายกูอาจจะว่างไม่แน่นะ กูอาจจะทิ้งทานทิ้งทวน เซ็นใบมอบอำนาจไว้ใครทำให้กูหน่อยก็ได้กูไม่ได้ต้องการเงินอ่ะกูต้องการคำแบบขอโทษอะยกมือไหว้ท่วมหัวกูอยากได้อย่างนั้นอ่ะ บางทีกูก็อยากเจอเหมือนกันนะ เอาพวกชอบเอากูไปแขวนอ่ะแล้วคิดว่ากูจะไม่ฟ้องอ่ะ แต่เวลากูว่างๆขึ้นมากูก็ไม่แน่เหมือนกันนะ จริงเหรอครับปัดตกหมดแล้วเหรอคะปัดตกหมดแล้วสิ มันจะได้อะไรทุกวันนี้มันทำอะไรได้อ่ะ มันมีแต่ร่างค่อนแขวะใส่ร้ายป้ายสีไปแต่ละวันเพราะมันทำอะไรไม่ได้แล้วไง ถ้าไม่ปัดตกกูโดนไปนานแล้วมึงป่านนี้หมายถึงบ้านกูแล้วไม่มีหมายอะไรมาถึงเลยทุกอย่างปัดตกหมด เพราะมันไม่มีมูลเลยมึงจะเอามูลอะไรมาจากไหนอ่ะมันไม่มีใครฟ้องด้วย เพราะกูไม่ได้มีเจตนาในการทำแบบนั้นไงมันก็ปัดตกไปหมดแล้วทุกวันนี้ แต่แต่ละคนแต่ละคนบอกโอ๊ยระวังนะอย่างนั้นอย่างนี้มึงระวังติดคุกเตรียมตัวติดคุกเลย อะไรอ่ะกูผิดอะไรล่ะกูไม่ผิดอะไรเลย แล้วไอ้พวกที่บอกราศีนั้นราศีนี้รวยข้อมูลจริงไหมล่ะอีที่บอกว่ากูจะเอาข้อมูลมาเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และอีพวกที่พยากรณ์ทำนายดวงชะตาทายทักอ่ะไม่ได้รวยจริงแต่พูดว่ารวย นั่นน่ะเท็จยิ่งกว่าเท็จอีกโคตรเท็จเลยกูจะบอกให้ ราศีนั้นจะรวยกูนั่งรวยกูรอความรวยมานานตั้งแต่อะไรราศีมังกรจะรวยราศีพฤษภจะรวยราศี เมษอะไร อันนี้ไม่เท็จกว่าเหรอคำถามกูว่าตัวเท็จเลยนะอันเนี้ยล่าสุดเนี่ยอาจารย์หลวงตาสินทรัพย์เรียกอาจารย์ไปเนี่ยท่านจะไปตำหนิอาจารย์บางเรื่องอาจารย์รีบให้แอดมินเนี่ยหาคิวให้อาจารย์เลยรีบไปเลยอาจารย์ไม่อิดออดเลยท่านจะด่ากูหรือเปล่าว่าจะพูดเลยอาจารย์ไม่ตั้งคำถามอะไรทั้งนั้นไปเลยไม่กลัวแล้วไปนั่งให้ท่านด่าเลยท่านจะพูดอะไรถึงเราด่าเลยเต็มที่เลยแล้วท่านก็พูดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นแม้เราจะไม่ถูกใจอาจารย์ก็นั่งเงียบไม่มีการโต้ตอบแม้บางอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านพูดไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านเข้าใจอาจารย์ก็ไม่อธิบายด้วยนั่งเงียบให้ท่านพูดเพราะท่านคงเห็นอะไรบางอย่างท่านคงเห็นบางมุมที่เราอาจจะมองไม่เห็นเพราะเราบางทีอาจจะมั่นใจเกินไปแต่ท่านอาจจะเห็นในมุมนั้นก็ได้ดังนั้นเรารับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองจบหน้าที่เราคือเราไม่ต้องไปประวัติมั่นพึงเอาการโกรธการเกลียดเอาการดุด่าว่ากล่าวนั่นแหละเอามาเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองให้ยิ่งขึ้นไปไม่ต้องไปหวาดกลัวต่อสิ่งเหล่านี้เลย เขาจะด่าปล่อยเขาด่าไปเลยหน้าที่เราคือน้อมรับแล้วไม่ต้องไปรู้สึกกลัวไม่ต้องไปรู้สึกขี้ขลาดให้จำไว้ว่าการดุด่าว่ากล่าวนั้นกำลังเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการขัดเกลาจิตใจเราให้เก่งขึ้น ให้มั่นใจขึ้นถ้าเราโดนด่าจากพยาบาลรุ่นพี่หรืออาจารย์ที่เป็นพยาบาลเราได้ เราไม่ต้องการกลัวการโดนด่าจากคนไข้อีกแล้วเพราะคงไม่มีใครแรงกว่าอีนี่แล้วกูว่า อีนี่แรงสุดแล้วอาจจะแรงมากกว่าคนไข้ด้วยซ้ำไปเพราะอะไรมันสนิทสนมกับเรามันด่าเราได้เต็มที่ไงคนไข้มันอาจจะไม่เต็มที่ขนาดนี้ก็ได้ดังนั้นให้เรียนรู้ประสบการณ์จากการด่านี้เอาไว้ว่าเราจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ในกิจการงานหน้าที่ของเราแค่นั้นเลยทำไปให้เต็มที่ทำไปให้ดีที่สุดแล้วมันจะสามารถพัฒนาตัวเองได้ให้ยิ่งขึ้นไปอย่าไปกลัวต่อการด่าเฉยๆไว้ไม่ต้องไปซีเรียส อยากมีรายได้แต่สมัครงานไม่ติดสักที่เลยค่ะเพราะมีประวัติรักษาโรค ทำยังไงกับชีวิตดีครับมีประวัติรักษาโรคหมายความว่าอะไรอ่ะป่วยเหรอ ใช่ป่ะ อยากมีรายได้แต่สมัครงานไม่ติดสักที่เลยค่ะเพราะมีประวัติรักษาโรค หมายความว่าป่วยใช่ไหมมีแบบโรคภัยไข้เจ็บหนักหนาสาหัส ก็ค่อยๆหาไปไม่เป็นไรหาไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ได้เองวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเราถ้าหาไม่ได้ลองหาอะไรทำด้วยตัวเราเองค่อยๆหาไปอดทนอดกลั้นสร้างเหตุปัจจัยไปรับจ้างตรงไหนก็ได้แม้เราจะมีประวัติเคยรักษาตัวเองเคยป่วยอะไรมาแต่เราก็ต้องแสดงตัวเองให้ได้ว่าไอ้อาการป่วยเหล่านี้ไม่มีผลต่อการทำงานเราต้องมั่นใจต้องแสดงความมั่นใจให้เห็นชัดเจน ต้องแสดงความมั่นใจให้ได้แล้วเราทำให้เขาเห็นได้ขอโอกาสเขาถ้าไม่ได้เราก็หาต่อไปจนกว่ามันจะได้วันหนึ่งมันต้องมีแหละมันเป็นไปไม่ได้ถ้าเราสร้างเหตุทุกวันแล้วมันจะไม่มีเราต้องขยันขันแข็งหรือหาอะไรที่ตัวเองสามารถทำได้ตามบริบทที่ตัวเองเป็นอยู่ คือบางทีเข้าใจบริษัทแหละเขารับคนป่วยเข้าไปอ่ะมันทำงานไม่มีประสิทธิภาพเดี๋ยวก็อิดออดเดี๋ยวก็ป่วยเข้าเลยมันก็ไม่อยากจ้างเพราะอะไรงานเขาไม่ต่อเนื่องมันก็ไม่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลเพราะนั้นเราก็ยอมรับไปตามความเป็นจริง โอ้โหคำถามยาวมาก แล้วก็เยอะมากด้วย การวิธีการปล่อยวางความทุกข์ออกจากจิตใจ เช่นการไปเห็นผสอ.ที่มาโรงพยาบาลคนเดียว ตามลำพัง ไม่มีญาติ มาด้วย แล้วเรารู้สึกสงสารแต่ช่วยอะไรไม่ได้มาก แต่เราก็ดูแลให้บริการช่วยได้เท่าที่ช่วย แต่มักเก็บมาคิดว่าทำไมลูกหลานถึงไม่มาด้วยทำให้เก็บมาคิดในจิตใจตลอด เราอย่างที่อาจารย์บอกแล้วเรามีพรหมวิหารสี่ตัวสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคืออะไรวางอุเบกขา เราช่วยเขาด้วยความเมตตาเป็นเรื่องดีอยู่แล้วแต่อย่าลืมวางเฉยด้วยวางเฉยในอารมณ์อ่ะสงสารได้เมตตาได้ช่วยเหลือเขาเต็มที่เลยแต่สุดท้ายเราต้องทิ้งอารมณ์นั้นอย่าไปทุกข์ร้อนกับสิ่งนี้ เนี่ยอาจจะถึงบอกว่าให้ฝึกนั่งสมาธิหรือฝึกมีสติอยู่กับลมหายใจฝึกรู้อยู่เนื้อรู้ตัวอยู่ปัจจุบันฝึกรู้ตัวเองเพื่ออะไรจะได้ตัดความคิดทุกข์ร้อนแบบนี้ออกจากใจตัวเองได้ไม่งั้นสุดท้ายแล้วเราจะเก็บความคิดตัวนี้มา ทำไมทำตามที่แม่ถ้าไม่ทำตามที่แม่วางแผนชีวิตไว้ให้เราจะบาปไหมคะไม่บาปไม่บาปเลยเราสามารถทำตามความพอใจของตัวเองได้นั่นมันเป็นความปรารถนาดีของคนเป็นแม่ที่อยากจะให้เราเดินตามแนวแถวนี้เพื่อให้เราเนี่ยมีความสุขประสบความสำเร็จที่สุดแต่ถ้าเรามองว่าวิธีการนี้จะไม่สู่ความสำเร็จอย่างสูงสุดเราจะมีโอกาสไปได้ดีกว่านี้เราสามารถทำได้ไม่เกี่ยวเลยแต่ส่วนเขาจะทุกข์ร้อนใจอันนั้นเป็นวิบากกรรมหรือเป็นความทุกข์ของตัวเขาเอง อันนี้เราสามารถทำตามความพอใจของเราได้เลยไม่ได้ผิดบาปอะไรแต่ถ้าเราสามารถทำตามเขาได้เราเห็นด้วยกับเขาเราสามารถทำได้แต่เราไม่ได้เห็นด้วยกับเขาให้ความเห็นเขาด้วยความเคารพแสดงเหตุผลเขาว่าทำไมถึงแบบนี้ถึงแบบนี้เราถึงไม่อยากทำเพราะอะไรแสดงให้เขาเข้าใจอย่างความมีเมตตาต่อคนเป็นพ่อเป็นแม่ด้วยความเคารพต่อคนเป็นพ่อเป็นแม่อธิบายเขาเข้าใจ ทำงานกับคนใจร้อนชอบด่าตำหนิเราจำเป็นต้องอดทน ต้องยอมอดทนไหมคะ ใช่ก็ต้องยอมอดทน ถ้าเราเป็นแบบนั้นจริงๆเราแค่กลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรนี่เพราะมันไม่ได้เป็นอยู่แล้วก็ปล่อยให้มันด่าไปตามเหตุ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่ทนอยู่ได้ผู้นั้นแหละจะมีมรรคผลไปแก่สาร คือเราจะสามารถประสบความสำเร็จในจุดมุ่งหมายหรือปรารถนาความปรารถนาของตัวเองได้เพราะฉะนั้นหน้าที่เรากลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยู่ในช่วงการสอบสภาการพยาบาลมีความเครียดกดดันมากอยากสอบผ่านในรอบแรกเห็นไหม ความอยากสอบผ่านในรอบแรกมันมีความอยากเป็นที่ตั้งมันย่อมทุกข์ร้อนเพราะความอยากของตัวเองถ้าไม่อยากจะทุกข์เพราะสิ่งนี้ได้ไหมไม่ได้สอบคือสอบทำตามหน้าที่ตามความสามารถที่ตัวเองศึกษาเล่าเรียนอ่านจดจำมาตามความสามารถที่ตัวเองทำมาในเมื่อตัวเองมีความสามารถในการทำสิ่งนี้เท่าไหร่มันก็จะมีผลออกไปแบบนั้น ดังนั้นไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันจะได้หรือไม่ได้มันจะได้ตามความสามารถที่ตัวเองมีความขวนขวายพยายามมา ถ้าเราอยากแต่ความสามารถไม่ถึงมันจะสำเร็จนะไม่สำเร็จแต่ถ้าเราไม่อยากแต่ความสามารถมันถึงมันสำเร็จนะสำเร็จแน่นอน ดังนั้นถ้าเราเอาความอยากไปใส่มันจะเกิดความทุกข์ร้อนทันที มันจะมีการกดดันตัวเองทันทีเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปอยากทำไปตามความสามารถตัวเองมีความสามารถแบบไหนแล้วรู้สึกว่าความสามารถนี้ยังไม่ถึงต่อการสอบติดไปทำให้ตัวเองมีความสามารถให้ยิ่งขึ้นไปอ่านให้มากขึ้นทดสอบตัวเองให้มากขึ้นแล้วผลของการกระทำนั้นมันจะทนต่อการพิสูจน์ซื่อผลของการสอบจะออกมาเป็นที่น่าพอใจ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเราอย่าไปอยากเพราะอยากไปความอยากไม่ได้ช่วยให้เราได้หรือไม่ได้แต่ความอยากเนี่ยมันจะทำให้เราทุกข์ร้อนในใจต่างหากดังนั้นทำไปตามเหตุตามปัจจัยทำไปตามความสามารถของตัวเองอย่าไปอยากได้ว่าต้องได้รอบแรกเท่านั้น เราถ้าอยากได้ต้องทำให้ตัวเองสอบให้ติดเราก็ต้องทำความสามารถตัวนี้ให้เต็มรอบอ่านหนังสือให้เต็มสอบทำข้อสอบให้ได้ก็ต้องทำความสามารถตัวเองให้ดีแต่กลับมาดูความสามารถตัวเองว่าความสามารถตัวเองมีเพียงพอต่อการสอบติดรอบแรกไหม การสอบเนี่ยมันต้องไม่ใช่ลักษณะของการไปนั่งลุ้นเอาความเป็นจริงนะการสอบมันจะต้องเป็นการประเมินหรือวัดความสามารถหรือศักยภาพของตัวเราเองว่าเรามีความสามารถหรือศักยภาพเนี่ยมากน้อยขนาดไหน เพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังถ้าคาดหวังมันจะผิดหวังได้เพราะฉะนั้นหน้าที่เราทำไปตามเหตุตามปัจจัยไม่ต้องไปทุกข์อะไรได้ก็ได้ไม่ได้ก็เอาไว้ครั้งต่อไปไม่เห็นเป็นอะไรเลยไม่ต้องไปรีบร้อนเพราะเราเดือดเนื้อร้อนใจไปมันก็ไม่ได้อยู่ดีทุกข์ใจเปล่าๆทุกข์ใจฟรีๆสุดท้ายก็ต้องรอรอบต่อไปอยู่ดีดังนั้นไม่ต้องไปกังวลกับอะไรวางเลยแล้วทำความสามารถของตัวเองให้เต็มที่ในปัจจุบัน